โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขา เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรัก
ผมมาเปิดร้านอยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีแล้วครับมาเปิดร้านจิวเวลรี่แล้ว โอเคครับ เป็นงานต้นแบบจะหล่อเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเป็นสำริดเป็นเหล็กเป็นปูนแกะไม้แกะหินแกะเหล็กปั้นปูนผมรับหมดเลยนะครับ จะใส่เพชรเม็ดละล้านเม็ดละหมื่นเม็ดละเพชรละแสนก็พาไปซื้อได้ครับ อันนี้เป็นเพชรเกรดต่ำนะครับ เป็นเพชรราคาถูก หรือจะหล่อเป็นเงินเป็นทองก็ได้นะ อันนี้เป็นแค่ใยสังเคราะห์นะครับ เป็นงานต้นแบบ เพื่อไปหล่อเป็นเงินเป็นทองครับขอให้พ่อหลวงและเก้าคุ้มครองครับอย่ามีสอบพิเศษครับ ใครเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ผมกินข้าวก่อน ตัวเล็กลูกว่าขาแม่ค้าทำจอนหูหักสองข้างเลย ผมต้อง มาใช้กาวร้อนต่อ แล้วเพิ่งรู้ว่ากาวร้อนกับสีอะคริลิกตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ พอพพอพระพิฆเนศไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยสีติดเลย ไอสีแม่งติดเลยเดี๋ยวผมต้องไปโป๊ทางพระพิฆเนศเดี๋ยวโป๊เศียรพระแก่ก็เสร็จแล้วครับ แต่ต้องกลับไปโป๊ โป๊พิฆเนศนะ ไม่เป็นไรครับตัวเล็กไม่ได้ตั้งใจทำหล่น ตอนหูหักไม่เป็นไรครูซ่อมแล้ว โอเคครับใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ โอเคครับ ขอให้พ่อแก่ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครับ อยู่วิซีใหญ่เรียกินข้าวกันยังมีสอนพิเศษโอเคครับเดี๋ยวมาดูงานกัน ตอนนี้มาสอนน้องปื้มแล้วครับ โอเคครับมาลุยกันเลยเดี๋ยว มาตอนนี้เริ่มบ่ายโมงครึ่งครับ เอ้ยเที่ยงเที่ยงเที่ยงครึ่งเลย โอเคมามาเริ่มกันเลยปื้ม อ่ามา แสงเข้าตรงนี้ เราต้องทำช่องไหนก่อน เพราะมันทำไมครับ
ใจแสง
เยี่ยมตีมือครับ โอเคเอาพลังไป แล้วเราก็แบ่งขั้นบันไดตามแสงใช่ไหม เออเอียงตามแสงนะเพื่อเอียงตามความเหมาะสมนะเราเข้าใจใช่ไหมแสงมาตรงไหนเอียงให้มันเหมาะสมเออเพื่อเป็นระยะนะครับแล้วไงต่อครับเพิ่ม
ระบายรวม
โอเคระบายรวมนะครับ อันนี้เพิ่มเลือกใช้เส้นขยี้นะครับ อ่าแล้วไงต่อครับ
แล้วก็ระบายส่วนที่ลึกที่สุด
โอ้เยี่ยมเลยเก่งแล้วเนี่ยเก่งแล้วเนี่ย แล้วก็ไงต่อครับ
แล้วก็ไล่ไป
ก็ไล่ไปใช่ไหมครับ แล้วก็ไล่ ใช่ไหม แล้วคันนี้ทำช่องไหนต่อครับ
ทำช่อง
เพราะว่ามันสว่างรองลงมาใช่ไหมเออ เอียงตามความเหมาะสมใช่ไหมครับ แล้วก็ไงต่อครับ
เอ่อก็ระบายรวม
โอเคเก่งครับ อะไรรวม แล้วไงต่อครับ
แล้วก็ ได้เข้มที่สุดครับ
เออเข้มที่สุดเข้มที่สุด แล้วก็ไล่ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วตรงนี้ให้ห่างๆให้เห็นสีขาวไว้นะครับ เห็นไหมเป็นไงดูเป็นธรรมชาติไหม แล้วช่องนี้นะครับ มันไม่โดนแสงเลยใช่ไหม เออเราเราแบ่งขั้นบันไดก่อนเอียงตามความเหมาะสมก่อน เราถึงเราจะมืดไปเลย อ่า ดำแต่ก็ไม่ต้องดำที่สุดนะ เดี๋ยวครูขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงครับ อ่าทำไปเลยเดี๋ยวครูไปดู
ช่องนี้หนูระบายสีเลย
อะไรครับ
ระบายเสร็จแล้ว
โอเคครับทำเสร็จแล้วไปช่องอื่นเลยครับ อ่าเนี่ยเนี่ยเราค่อยๆลูบเก็บความละเอียด เนี่ยเราก็ค่อยเก็บอยากให้สวยแค่ไหนเราก็เก็บความละเอียดโอเคไหมครับ เออ อ่าตอนนี้เราแค่เรียนรู้ทำไปเลยทำไปเลยปื้มทำไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวครูช่วยแต่ง ดีแล้วเราเข้าใจแล้วทำได้แล้วอย่าไปอยู่ที่สบายใจสบายใจทำเดี๋ยวก็สวย ตอนนี้เหมือนครูบังคับ <laughs> โอเคครับ เข้าใจแล้วเข้าใจการวาดละ ครูอยากดูอย่างเดียวกลับไปทำการวาดให้สวยนะสวยเด็กอะไรนะเด็กๆ เรื่องชั่วโมงเดียว จับงานหน่อย โอ้อันนี้แบบฝึกที่เขาทำเองครับ อันนี้ตัวอย่าง เดี๋ยววันนี้การบ้านจะให้เขาไปทำเส้นแรงเงาด้วยทุกเส้นเลยชอบแบบไหน อันนี้โครงสร้างให้ไปเพื่อไปทำเอง แล้วก็ให้เขาแยกแยะน้ำหนัก ให้การบ้านแล้วนะ ไม่ทำไม่เก่งนะครับ แล้วแต่คิดว่ามันเหมือนเล่นเกม อย่าคิดว่ามันเรื่องเรื่องเครียดครับ <laughs> ขอให้เรียนให้สนุกนะป้าเปิ้มสนุกไหมวันนี้ โอเคสองนิ้วหน่อยสองนิ้วครูหน่อยแบตหมดอีกแล้ว <laughs> ความจำเต็มอีกครับผมสั่ง Lazada Shopee ร้านผมจะมีของโชว์เยอะแล้วครับ โอ้หกสิบห้าบาท แต่ค่าขนส่งมาก็ตีไปร้อยหกบาทนะ <laughs> โอ้เจ๋งเลยผมว่าจะสั่งอีกสักสามอันนะแบบให้หมุนหมุนกันเลยครับเนี่ย ตั้งหมุนกันเลยจะเป็น โอ้โหสวยเลยครับเนี่ยเออผมเอาเพชร เออผมเอาที่ตั้งโทรศัพท์ไว้เนี่ยแป๊บนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมจะกลับไปนอนละก็คอยลาซาด้ามาส่งเนี่ย <laughs> อันนี้ก็คอยพญานาคอะให้ดูเพชรเมื่อกี้มันหมุนไปทางนี้นะทำไมมันหมุนทางนี้ผมงงอ๋อถ้าเกิดอ๋อถ้าเกิดเราจับจุดให้มันหมุนทางไหนก็ได้อ๋อเข้าใจแล้วครับโอ้โหเจ๋งนะคุ้มครับหกสิบห้าบาทอืมดีนะครับให้ชัยโยคุ้มกลับมาดูเพชรโอเคครับผมกลับไปนอนแล้วครับขอให้วัตถุมงคลคุ้มครองนะครับโอ้โหเพชรน่าจะปรับระบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพชรจะได้หมุนหมุนแป๊บๆเลยโอเคครับจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ไปแล้วโอ้โห คุ้มเลยครับ อย่างนี้เลย ถ่านชาร์จผมมีอยู่ ที่ห้องมีอยู่สามก้อนสงสัยจะสั่งสามอันสี่อันพอดีโอเคครับ ไม่ได้ดิต้องสั่งอีกสองอันเพราะ ถ่านชาร์จนี้ต้องใช้กับเมาส์ เมาส์ไร้สายสั่งอีกสองอันโอเคครับโอ้โหก็เป็นสองร้อย สองร้อยสิบสองบาทโอเคครับ ผมมาซื้อมาใช้ก็ดีนะใครทำงานโชว์ โอเคครับโปรโมทให้แล้วนะครับขอบคุณพี่ซีใหญ่บุรีที่ให้นั่งทำงานเดี๋ยวส่งเนี่ยผม ผมแต่งจนเสร็จละ F โอ้โหเมาส์ฐานเมาส์เข้าไปหมุนละ แล้วผมทำให้ขนฟูขึ้น หน้าหันมาขึ้นแบบตามต้นแบบที่พี่สาวต้องการนะ เดี๋ยวผมเอาฐานออกผมส่งงานให้เขาดูกัน โอเคครับหยุดอัดครับขอบคุณวิทยารุ่นเลี้ยวโอ้ดีเลยครับ โอเคครับผมกลับไปนอนสักชั่วโมงหนึ่งแล้วเจอกันงานกระท้อนหวานลพบุรีครับเดี๋ยวถ่ายงานให้ลูกค้าดูกันครับขอบคุณวิทยาบุรีอย่างสูงครับที่นั่งทำงานครับ เดี๋ยวกลับไปพักแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายงานให้ลูกค้าดูก่อนครับแก้งานครับ เจอกันเย็นนี้งานกระท้อนหวานลพบุรีครับที่อำเภอลพบุรีครับ ออกไปนอนห้องสักตื่น ห้าโมงก็จะออกไปวาดรูปงาน กระท้อนหวานฝนตกอีกกินข้าวแห้งเลยผมเนี่ย ตังสอนพิเศษผมร้อยหนึ่ง ซื้อให้ผมเป็นค่าข้าวเลยละกันแลกเป็นเงินไม่ได้ร้อยหนึ่งได้ ได้ร้อยสามสิบบาทถือว่าร้อยหนึ่งได้ค่าข้าวฟรีจานหนึ่งก็เลย ค่าสอนพิเศษผมเป็นค่าข้าวผมไว้ ไว้กินบิ๊กซีตอนทำงานแล้วกันนะ <laughs> ขอบคุณ ผู้พันม้าอาม้าครับแล้วก็ คุณแม่ ปื้มครับแล้วก็ปื้มที่มาเรียนทำให้ครูโน้ตมีข้าวกิน <laughs> ครับอยู่ได้อีกหลายวันนะร้อยหนึ่งนี่ผมก็ได้ข้าวป้า สามสิบบาท โอเคครับ เดี๋ยวไงเจอกันเดี๋ยวฝนหยุดหยุดผมก็จะออกไปไม่พักละ ออกไปวาดรูปกันงาน masterpiece วันนี้อย่ามาดูงาน masterpiece ที่ งานกระท้อนหวานลพบุรีครับ โอ้ยนะ ก็จะสั่งอีกสักสองอันเออจะเปลืองตังค์ใช่เหตุเลยเนี่ยมันจะล็อกไปหรือเปล่าเลยอันเดียวก็ดู พอแล้วมั้ง ก็อย่าหมุนให้เต็มเลยงาน โอเคครับ ว่าจะไม่ซื้อแล้วครับอันเดียวแล้วพอแล้วครับ เธอท้าไปผมผมเดินมาได้ครับผม เรียนสั่งงานโทรมานะครับงานงานต้นแบบนะครับ นะครับ จะวาดรูปบอกนะครับ จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ กินข้าวนะครับ ขอบคุณพี่เสียบุรีครับ เดี๋ยวฝนหยุดตกผมไปแล้วครับ เจอกันงานกระท้อนหวานลพบุรีครับ วันที่หกไง วันนี้วันที่หกงานกระท้อนหวาน ตอนนี้อยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรีหน้าเมเจอร์หน้าโรงหนัง มีเสียนครูนะร้านมาวิน มาวินกับกระตันมาแล้ว โอ้โห ชอบงานโบราณมาก บอกคุณปู่ให้ไปเรียนปั้นหัวโขนให้ไปเรียนอะไรเลย มาวิน ครับ งานโบราณบ้านเสียนครูนะครับ ตรงเมเจอร์นะครับ ของผมเป็นงานฉีดโมงานสมัยใหม่ไปแล้วครับ ใช้คอมพิวเตอร์วาดออกมานะครับ ผมวาดด้วยมือไม่ได้ใช้ เอ ไอ วาดนะครับ โอเคครับ ผมเขียน ทรี ดี จะแข่งกับจะวัดจะวัดกับ เอ ไอ แล้วตอนนี้ผม วัดศิลปะกับ เอ ไอ โอเคครับพ่อหลวงเก้าคุ้มครองนะครับ แต่กรณียกิจท่านทรงเหนื่อยครับ พี่ชายสวัสดีครับ คิดถึงด็อกเตอร์ทุกคนครับ โอ้โหฟ้าร้อง ฝน พ่อค้าแม่ค้าสู้ๆครับ ลงไม่สบายกันด้วยครับ เมื่อวานก็เล่นผมเพลียเลย โอเคครับ กินข้าวแล้วครับ อย่างไงมาดูงานกัน ได้กลับไป วาดรูปงานกระท้อนหวานครับ พระพิฆเนศคุ้มครองประทานพรทุกคนนะครับ ร่ำรวยกันปลอดภัยครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรัก